ครับค่าของไอเนี้ยยาวๆเนี่ยมีค่าเท่าใดนะครับ ข้อนี้เออไม่มีอะไรครับ ข้อนี้ง่ายๆ ดึงตัวร่วมครับอ่ะผมเริ่มทำครับเนาะเริ่มทำแล้วก็ได้ตัวแรกนะครับอ่ะมาเริ่มวงสองวงเล็บแรกได้หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับคูณกับสี่เนาะนะครับ บวกกับสองวงเล็บหลังนะครับ ดึงตัวร่วมหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าออกมาครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าครับคูณกับสี่เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับเราดึงเจ้าสี่มาออกมานะครับสี่ออกมาก็ได้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโทษนะครับ เอ่อหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าครับ ก็ได้เป็นหกเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นสอง ก็ได้สี่เอ่อสี่ ได้เป็นสี่คูณกับสองศูนย์หนึ่งหกอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ คราวนี้เหลือเจ้าสองวงเล็บหลังนะครับสองวงเล็บหลังแอบซูมดูก่อนนะ ก็ดึงเก้าเก้าแปดออกมา ดึงเก้าเก้าแปดออกมาปุ๊บ ข้างในก็เหลือคูณกับสี่เนาะก็ติดลบอยู่ข้างหน้า โอเคนะ <coughs> ลบด้วยสี่คูณเก้าเก้าแปดนะครับ คราวนี้ก็ดึงดึงสี่มาได้สองศูนย์หนึ่งหกคือเก้าเก้าแปดครับ เป็นแปดเนาะ เป็นศูนย์ครับ เป็น เป็นหนึ่งนะครับ เอ่อ เป็นเท่าไหร่เนาะ เป็นเก้าครับ เป็นศูนย์ เป็นหนึ่งครับ ก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดคูณกับสี่นะครับ แปดสี่สามสองทบไปสามครับ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์สี่ คำตอบคือสี่ศูนย์เจ็ดสองครับ นะครับ ข้อนี้จำนวนนับสี่จำนวนครับ มีผลคูณของสองจำนวนใดๆครับ เป็น สิบสอง สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด และ k ตามลำดับ ผลคูณของ k จำนวนนับที่น้อยสุด ในสี่จำนวนนี้มีค่าเท่าใดครับ <coughs> ให้เริ่มเป็น A B C D นะครับจำนวนนับเนาะนะครับ เอ่อเราก็ลองลองทำดูอ่ะลองดูนะครับ A ครับ B เนาะ นะครับ สมมติ A B ได้สิบสองสมมุตินะครับ นะครับไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจเยอะนะ A C ครับ ได้สิบแปดเนาะนะครับ A D ครับได้ ได้ยี่สิบเอ็ดสมมุตินะครับผมก็ไม่รู้หรอกมันถูกไม่ถูกนะ นะครับเขียนไปเล่นๆก่อนให้ให้มันมีข้อมูลมาก่อน B C ครับ B C ของเราได้ยี่สิบสี่นะครับ <coughs> แล้วก็ B B boy แล้วก็ D เท่าได้ยี่สิบแปด ส่วน C กับ D เนี่ยได้ครับได้เป็น K เนาะ สิ่งที่มันตามมาจริงๆนะครับอันนี้เขาคูณกันอยู่เนาะสิ่งที่ตามมาจริงๆนะครับเอ่อลองดูอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ ถ้าเราคูณกันหมดนะครับคูณกันหมดเราจะได้เป็น A กำลังสามนะครับ B กำลังสามนะครับ C กำลังสาม D กำลังสามเท่ากับสิบสองคูณสิบแปดคูณยี่สิบเอ็ด คูณยี่สิบสี่คูณยี่สิบแปด คูณ K นะครับใช่ไหมครับ เราจะได้อะไรไหมครับผลคูณของ K กับตัวที่น้อยสุด แป๊บนะครับ อ่าฮะ เราจะได้ตรงนี้ออกมาเนาะ ลองถอดรากที่สามนะครับ รากที่สามเลย อ่ะรากที่สามเนาะนะครับไม่เป็นไร เอ่อนะครับ เรารู้ว่า เอ บี เท่ากับ สิบสอง เนาะเราก็แทนค่าไปก็เป็น สิบสอง ยกกำลังสามนะครับ คูณกับ k ยกกำลังสามเท่ากับ สิบสอง คูณ สิบแปด คูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบแปด คูณกับ k ใครออกโจทย์นอตัดบางส่วนก่อนครับนะตัดบางส่วนก่อนเนาะ k เหลือ k กำลังสองเนาะได้ k กำลังสองเท่ากับ สิบแปด คูณ ยี่สิบเอ็ด ครับ คูณ ยี่สิบสี่ นะครับ คูณ ยี่สิบแปด ครับ หารด้วย สิบสอง คูณด้วย สิบสอง ครับ ตัดครับ เหลือ สอง ครับ เหลือ หก ครับ หก สาม สิบแปด ครับ อ่ะ ทีนี้เราลอง <coughs> ลองแตกออกมา <coughs> เท่ากับ สาม ครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ครับ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เนาะนะครับ ก็ k กำลังสองครับ เราได้ k เดียวเท่ากับเท่าไหร่ครับ k เดียวเท่ากับ โทษโทษโทษ คูณสองคูณสองสิ k เดียวเท่ากับ สามคูณสามคูณสองคูณเจ็ดนะครับ โอ้ย แต่ละข้อ เป็น หกสิบ <coughs> เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ครับ เป็น สี่สิบสอง ครับพอได้ k เป็น สี่สิบสอง ปุ๊บนะครับ เอ่อ สิ่งที่เราตามมาเนาะ เขาให้หา เราได้ k มาเป็น สี่สิบสอง เนาะ แอบเขียนไว้ก่อนเนาะ พอ k เป็น สี่สิบสอง ปุ๊บเนี่ยนะครับ เอ่อ แป๊บนะครับ ขอดูก่อนนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ทีละตัว อ่ะ สมมติผมมอตรงนี้นะครับ ผมมอตรงนี้ ผมเอาตรงนี้ สอง ตัวนี้คูณกันเนาะ สองตัวนี้คูณกัน เดี๋ยวผมได้ B C คูณกับ D กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบแปด คูณกับ สี่สิบสอง ครับ แต่ B C ของผมเป็น ยี่สิบสี่ เนาะ ก็เป็น D กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบแปด คูณกับ สี่สิบสอง ครับ หารด้วย ยี่สิบสี่ นะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ครับ หก หก สอง หก เจ็ด สี่สิบสอง ครับ D dog เท่ากับ เจ็ด ครับ D dog เท่ากับ เจ็ด มาตัวแรกครับ D dog เป็น เจ็ด เขียนไปเลยนะครับ คิดลักษณะเดียวกัน D dog เป็น เจ็ด ได้ A เป็น สาม <coughs> ครับ A เป็น สาม ครับ ได้ ได้ C เป็น หก ครับ นะครับ A เป็น สาม ครับ ได้ B boy เป็น สี่ ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเรามองคือค่าอะไรน้อยสุดครับ ค่า A n น้อยสุดครับ A n เป็น สาม นะครับ K เป็น A เป็น สาม K เป็น สี่สิบสอง ครับ เพราะฉะนั้น K คูณกับ A ครับ ก็คือ สี่สิบสอง คูณกับ สาม ครับ เท่ากับ หก ครับ หนึ่ง สอง หก ครับ ตอบครับ เนาะ นะครับ ในการสอบแข่งขันคณิตศาสตร์นะครับ มีอยู่ สามสิบ ข้อครับ โดยในการทดสอบเนี่ยมีเกณฑ์การให้คะแนนดังนี้ครับ ถ้าตอบถูกได้ข้อละ สาม คะแนนครับ ถ้าตอบผิดจะหักข้อละ หนึ่ง คะแนน ปรากฏว่านายภูทเนศนะครับ ได้คะแนนทั้งหมด ห้าสิบแปด คะแนน ถามทำผิดกี่ข้อนะครับ ก็เราให้ทำผิดเป็น เอ่อ A ข้อแล้วกันนะครับ ทำผิดเป็น A ข้อ งั้นทำถูก ทำถูกก็จะได้เป็น สามสิบ ลบ A ข้อครับเนาะนะครับ ก็เริ่มทำสมการครับ สาม เออ โทษครับ สาม คูณกับ สามสิบ ลบ A นะครับเนาะ เอ่อ ลบกับ A คือข้อผิดนะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่า ห้าสิบแปด คะแนน อย่างนี้นะครับ กระ กระจายเข้าไปครับ ลบ a ครับ เท่ากับ ห้าสิบแปด ครับเนาะได้ สี่ เอ เท่ากับ หกสิบ เป็น สามสิบสอง เนาะ a เดียวเท่ากับ แปด สี่ สามสิบสอง a เดียวเท่ากับ แปด ต่อ แปด ครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับเก้าม่องกดเครื่องคิดเลขครับ เพื่อบวกจำนวนเพื่อบวกจำนวนนับตั้งแต่ สามสิบ ถึง ห้าสิบ นะครับ ได้ผลรวมเท่ากับ เจ็ด หก สาม ซึ่งไม่ถูก แมว เนื่องจากลืมกดไป สองจำนวนครับ ลืมกดไป สอง ค่าเนาะ ถ้าจำนวน <coughs> สองจำนวนที่ม่องลืมกดมีผลต่างเท่ากับ เอ่อ สิบสาม ครับ ผลคูณของจากสองจำนวนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ผลบวกตั้งแต่ สามสิบ ถึง ห้าสิบ เราต้องหามาก่อนแหละนะครับงั้นเราหาตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ห้าสิบ ก่อนนะครับ ผลบวกของเราก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ คูณ ห้าสิบเอ็ด นะครับ หารด้วย สอง ครับ ก็คือ ศูนย์ ห้า สอง ห้า หารด้วย สอง นะครับ เท่ากับ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ บอกอีกทีครับ จะจบอยู่แล้วนะครับ ผมทำพวกนี้นะครับ ผมทำด้วย assumption ที่ว่าเด็กหลายๆคนค่อนข้างจะแม่นสูตรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่มาล้างรอเพื่อเพื่อถามบอกสูตรอะไรพวกนี้ ผมจะอัดแหลกกันนะครับ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด ลดไป สอง ครับ สาม หก เจ็ด แปด ครับ หารด้วย สอง เนาะ เท่ากับ สี่ สาม ห้า ครับ เนาะ เพ <coughs> ราะฉะนั้นนะครับ สามสิบ ถึง ห้าสิบ ของเราเนี่ยนะครับ ก็เอามาลบกันครับ ได้เป็น ศูนย์ ครับ เอ่อ ได้เป็น สี่ นะครับ แล้วก็อันนี้ได้ แปด แปดร้อยสี่สิบ เนาะ แล้ว สามสิบ ถึง ห้าสิบ เนี่ยได้ แปดร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย error เท่าไหร่ครับ error ของมันเท่ากับ แปดร้อยสี่สิบ นะครับ ลบด้วย เจ็ดร้อยหกสิบสาม ครับ ก็เท่ากับเท่าไหร่นอเท่ากับ เอ่อ เจ็ดสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนะครับ ก็แสดงว่าเราบอกว่าอะไรครับ ถ้าสมมติจำนวนสองจำนวนนั้นคือ A กับ B เนาะจำนวนก็คือนี่คือ A กับ B เนาะนะครับ A บวก B ได้ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เราบอก A บวก B เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ A ลบ B เท่ากับ สิบสาม นะครับ นะครับ ได้ สอง เอ เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง เอ เท่า เก้าสิบ ครับ A เดียวเท่ากับ สี่สิบห้า ครับ B เดียวก็เท่า A เท่ากับ สี่สิบห้า B ก็กลายเป็น สามสิบสาม ไม่ใช่ โทษ ขอโทษ ขอโทษ เกือบผิดสุดท้ายเนาะ ติงตองเนาะ สามสิบสอง ครับ อย่างนี้ใช่ไหมเออเหนื่อยนะครับ เขาถามผลคูณเนาะเขาถามผลคูณครับ A คูณ B เป็นเท่าไหร่ <coughs> A คูณ B เป็นเท่าไหร่ครับ A คูณ B ก็ได้เป็น เก้าสิบ คูณด้วย สิบหก นะครับ เก้า หก ห้าสิบสี่ ครับทบไป ห้า ครับ เก้า หนึ่ง เก้า ครับ เป็น สิบสี่ ครับ ตอบครับ สามสิบครับ เปรมปรีครับ มีเงินจำนวนหนึ่งครับ แม่ให้เพิ่มอีก ยี่สิบ บาทครับ พี่สาวให้เพิ่มอีก สอง เท่าของแม่นะครับ จากนั้นเปรมปรีเนี่ยนำเงินไปซื้อดังนี้นะครับ ก็คือซื้อปากกา สิบห้า บาท สาม ด้ามนะครับ อ่ะ ขอลองเขียนเล่นๆเลย สิบห้า บาท สาม ด้ามคือ สี่สิบห้า บาทเนาะ เขียนไปก่อนเลยอ่ะ นะครับ ซื้อสมุดลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบ บาทเนาะ ก็คือ ก็คือ แปดสิบ ส่วนร้อยนะครับ แปดสิบ ส่วนร้อยคูณ หกสิบ นะครับ แปด หกสิบ ก็คือ สี่สิบแปด บาทนะครับ คราวนี้ เอ่อ นี่ซื้อมาเล่มเดียวนะ ดินสอราคาโหลละ สามสิบสอง บาท จำนวน เก้า แท่ง ก็ ก็คือ สิบสอง สิบสอง แท่งนะครับ สามสิบสอง บาทครับ นะครับ เก้า แท่งก็เท่ากับ เก้า ศูนย์ด้วยสิบสอง คูณด้วย สามสิบสอง นะครับ ก็เท่ากับ สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง แปด สี่ สามสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นจริงๆซื้อของเท่าไหร่ครับ ซื้อของนะครับ สี่สิบห้า ครับ บวกกับ สี่สิบแปด ครับ บวกกับ ยี่สิบสี่ ผมขอเป็นทำเป็นแนวตั้งนะจะผมผมถนัดกว่านะ เก้าไปสิบเจ็ด เนาะ ทบไปหนึ่งครับ สี่ สอง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับ ซื้อของ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท ปรากฏว่าเหลือเงินอยู่ สิบห้า บาทครับ พอเหลือเงินอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเงินรวมครับ มีเงินรวมเท่าไหร่ครับ มีเงินรวม เท่ากับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับ บวกด้วย สิบห้า เนาะนะครับ สอง ครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท คราวนี้เขาถามว่าเดิมมีเงินเท่าไหร่เนาะ สมมุติเดิมมีเงินอยู่ x บาทแล้วกันนะครับ เดิมมีเงินอยู่ x บาท อ่ะ เริ่มสมการกันดีกว่า เดิมมีเงิน x บาทครับ แม่ให้เพิ่มมา ยี่สิบ บาทครับ นะครับ พี่สาวให้เพิ่มอีกสองเท่าของแม่ พี่คือพี่สาวให้ <coughs> สี่สิบ บาทเนาะ นะครับ เอ่อ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ x เดียวก็เท่ากับ หกสิบ ก็เป็น เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ งั้นคำตอบคือ เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ตอบครับ